สอนปิดอัปเดต Toca World สำหรับใครที่ไม่ชอบอัปเดต Toca World นะคะ ที่มันเดินเอฟเฟกต์ที่มันแบบสะดุ้งแล้วพอท่าเดินมันเหมือนนักเลงนะคะ โอเคนะคะทุกคนแล้วเราก็เลื่อนมานะคะ กดคำว่าการตั้งค่านะคะ แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนนะคะ เลื่อนให้มันอยู่ข้างล่างสุดสมมุติว่าแอปทุกคนมันอยู่ตรงนี้นะคะ แต่แอปเรามันมาอยู่ตรงนี้นะคะ กดไปที่ Toca World แล้วก็ตรงนี้นะคะมันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้โมเวเมนไอก็ไม่รู้อ่านไม่ออกไม่ต้องสนใจนะคะ อันนี้ก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ นี่ลองอันสุดท้าย ของเรามันปิดอยู่นะคะ ก็เลยแบบ ถ้ามันเปิดมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้ถ้ากดปิดมันเราก็กดไปนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีขาวหรือเทานี่แหละค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครอยากให้เราสอนอะไรอีกคอมเมนต์ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย